สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 3D Service Channel วันนี้เราจะพามาดูหน้างานที่ปากช่องนะครับ เขาใหญ่ หน้างานนี้เป็นพื้นที่เป็นบ้านเป็นบ้านพื้นที่ไม่กว้างมาก ลูกค้าต้องการกล้องเพียงแค่ 4 ตัว แต่เราดูพื้นที่แล้วเราขอเพิ่ม ให้อีก 2 ตัวเพื่อการครอบคลุมในการทำงานนะครับ เราจะพามาดูที่ตัวกล้องก่อนเลย อันดับแรก กล้องของเราใช้ยี่ห้อ Hikvision นะครับผมเป็นกล้อง IP camera 2 ล้านพิกเซล Hikvision จะมีทรงโดมที่เป็นครอบแก้วแบบนี้นะครับผม และอีกทรงหนึ่งจะมาดูข้างนอกกัน ภายนอกจะเป็นกล้อง Fanless Camera นะครับผม ทรงกระบอกแบบนี้ ติดตั้งโดยใช้การใช้ junction box ในการติดตั้ง เป็นรุ่นที่ตรงยี่ห้อเดียวกับตัวกล้องเลยนะครับ มาดูพื้นที่รอบๆกัน มันเป็นบ้านเนี่ยจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นการติดตั้งก็จะไม่ยากมาก ครอบคลุมในพื้นที่ได้โดยง่ายนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องบันทึกกัน เครื่องบันทึก นี่เราเก็บงานไปบ้างแล้วบางส่วน เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ เครื่องบันทึกตัวนี้เราใส่ตู้ rack 6U นะครับผม สวยงามสีขาวติดสติ๊กเกอร์ 3D Service นะครับ เครื่องบันทึกจะเป็น NVR 8 Channel นะครับ ของ Hikvision โดยตรง ฮาร์ดดิสก์ข้างในจะเป็น2 TB นะครับ ส่วนสวิตช์ PoE ของเราจะใช้สวิตช์ PoE ในการเป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับผม 250 เมตร 150 วัตต์นะครับแบ่งจ่ายไป uplink 2 uplink นะครับผม เดี๋ยวเก็บตู้เรียบร้อยสวยงาม บ้านหลังนี้จะดูแลเรื่องระบบอินเทอร์เน็ตด้วย ก็คือเราจะใช้เป็นระบบอินเทอร์เน็ตเป็น mesh Wi-Fi นะครับ2ตัว ชั้นละ1ตัว ชั้นล่างเนี่ย1ตัวไว้ในห้องนี้เลยครับ แล้วก็ชั้นบนอีก1ตัว2ตัวครอบคลุมทุกพื้นที่ ถ้าลูกค้าต้องการ ในพื้นที่นอกบ้านเนี่ย outdoor เงี้ยเราก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้ เพราะเราได้เดินสายรองรับไปเรียบร้อย มีอะไรอีกไหมเนาะมาดูการเดินท่อกันนะครับนิดหน่อย ที่เหลือมันจะเป็นงานเดินท่อใต้ฝ้าหมด แต่เราใส่ท่อนะครับ ใต้ฝ้าใส่ท่อทุกจุด ไม่มีจุดไหนที่เห็นสายแม้แต่นิดเดียว ข้างนอกก็จะใช้เป็นท่อ UPVC นะครับ 20 มิล ต่อออกมาแล้วก็เดินเข้าตัว connector ของ junction box เลย สนใจสอบถาม เสนอราคาแบบไหนยังไงให้ไปดูหน้างานได้ครับ พื้นที่ปากช่องยินดีให้บริการทุกพื้นที่ครับผม